ปีนี้ต้นไม้ต้นนี้เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว แล้วบวกกับต้นไม้ต้นนี้ทำงานหนักมาก
จ้า อืมมากตลอด
รากตลอดกรีดยางพันห้าร้อยต้น แล้ววันนี้มาปรึกษาว่าจะเอาอะไรบำรุงต้นไม้ต้นนี้ดีนะ
อื
หนูแนะนำตัวนี้แม่
ม
ตัวนี้เป็นอาหารเสริมเกรดยาที่มันมีคุณค่าทางสารอาหาร
อืม
คนเป็นเบาหวานกินได้ เพราะแม่เป็นเบาหวานขึ้นตาใช่ไหม
อืม จ้า
คนเป็นเบาหวานกินได้แต่ประเด็นคือหนึ่งแม่ไม่มีฟัน
อืม
พอไม่มีฟันการเคี้ยวอาหาร หรือว่าการรับรสการอะไรมันก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิม
ไม่แหลก ไม่มี อืมไม่อร่อย
แต่ต้นไม้ต้นนี้เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
อืม
เราก็ยังคงต้องการที่จะมีสารอาหารอยู่
โรย อืม
แล้วแม่ก็ไม่เคยบำรุง อันนี้พูดความจริง
เออ
เพราะหนูอยู่กับแม่มาตั้งกี่สิบปีแล้วเนาะ
แม่ แม่
หนูมองว่าแม่จำเป็นจะต้องใช้อาหารเสริมเกรดัยาตัวนี้นะ
จ ก อืม
ตัวนี้อาหารเสริมเกรดยาที่มันจะทำให้แม่มีแรงขึ้นระดับหนึ่ง แต่ถามว่าจะแข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวไหม
มอแหละ
อ่า โอเค อย่างน้อยก็คืออยู่กับทุกวันด้วยด้วยมีความสุข
อืม อืม
เนาะ เข้าใจกัน หนูแนะนำตัวนี้แม่เอาไปกินดูวันละครั้งนะคะ
อืม อืม
โดยเราผสมน้ำนะแม่นะ อันนี้สมมติว่าแก้ว
ก้อนอาหารหรือหลังอาหาร
มันทานเหมือนนม กินแทนมื้ออาหารได้เลย
โอ้
ถ้าเกิดมันเยอะเกินก็แบ่งครึ่งซองเช้าเย็น แต่ของหนูกินอ่ะหนึ่งซอง เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็กินได้เลย
อืม
น้ำอุ่นก็ได้
อืม
มันเหมือนนม แต่ตัวนี้น้ำตาลไม่สูง แต่มีวิตามินแร่ธาตุครบ
อืม
หนูจะใช้ในกรณีที่คนที่ไข้ไข้หายหายใหม่หรือว่าป่วยอะไรเงี้ย ซึ่งกำลังจะบูสต์ร่างกาย แต่ของคุณแม่เป็นวัยที่ต้องดูแลต้นไม้
มันบ่ป่วยแต่ว่ามันลอยหล่อไป
มัน เอาบำรุงไว้
<laughs> แม่น
บำรุงไว้เนาะคุณแม่เนาะ
อืม
อ่ะแนะนำตัวนี้นะคะคุณแม่